เด เด็กนาบึงมา เฮ้ไปดูประตูสักหน่อยไอประตูนี่ก็ล็อกไม่ได้ หน้ากูนี่ถลายไปหน้ากับพื้น ไปไหนดู เฮ้ยกินปากมึงเหม็นว่ะเฮ้ยจริงเหรอวะเฮ้ยเดี๋ยวกูฉีด อ้าวควายเชี่ยกู ไปดูตรงนั้นดิ อ้าวฟักซี่สวัสดี ล่วง กากนี่โดนทับอีกรอบ แฮะ คิดว่ากูจะไม่โยนมึงเหรอ ไก่ตีน แน่ เสียงนี้แบบชัดกว่ายิ่งกว่าดูแฮร์รี่พอตเตอร์อีก โอ้โห ปาร์ตี้หมี แล้วมานั่งเล่นเกมเลยของกูเนี่ย เครื่องเสียงของกูตารางของกูโต๊ะของกูน้ำของกูด้วย ของกูหมดเลย เอ้ยเดี๋ยว นี่คืออะไร ต้องไปสูตรสักหน่อยละ ไม่จะ พิสูจน์ เดี๋ยว แล้วไอตัวบ้านี่มันมาจากไหนเนี่ย เผาบ้านทิ้งแม่ง ไม่อยู่แม่ง ใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็ไปดูคลิปก่อนแบบ ไม่เข้าใจจริงๆ คลิปนี้บ๊ายบายไปละ